สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้คุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้คุณเร็วๆนี้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไพ่ใบที่ 1ไพ่ใบที่ 2ไพ่ใบที่ 3ให้เพื่อนๆเลือกไพ่ใบที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้คุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้คุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร คนที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นความรักครั้งใหม่ หรือว่าเป็นความรักที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะไพ่หนึ่งถ้วย The World Queen of Bottom นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรักที่อยู่ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง หรือว่าคุณมีความไม่สนใจเรื่องของความรัก หรือว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องของความรักเท่าไหร่นัก แต่เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามามอบความรักในรูปแบบใหม่ รูปแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะ อาจจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะมีในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ Temperance The Chariot Queen of Cups เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างภาษารักทางไกล ที่จะเดินทางมามอบความรักให้กับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยมาก่อน แต่คุณไม่ได้สนใจเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะมองข้ามหรือว่ามองผ่านเขาคนนั้นไปนะคะ แต่เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณ ได้คุยกับคุณแล้ว เขาปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณ และทำให้คุณมีความสุข มอบรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ The Chariot เขาพร้อมที่จะมีความแข็งแรงเข้มแข็งปกป้องคุณนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารหรือว่าตำรวจ หรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้นะคะ เขามี ทัศนคติในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดเขารักใครชอบใคร เขาจะต้องปกป้องดูแลให้ คนที่เขารักมีความปลอดภัยและ มั่นคง ในชีวิตคู่นะคะ ดังนั้นเขามีความรู้สึกที่อยากจะปกป้องคุณ มอบความรักที่อบอุ่น มอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณค่ะ Nine of Swords The Lover 9 ดาบนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะมีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางเรื่องของภาษาหรือว่าเรื่องของกำแพงที่อยู่ภายในจิตใจของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะมุ่งมั่นและต่อสู้ พร้อมที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมานะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะมอบความรักความมั่นคงแบบเดอะซันให้กับคุณนะคะ มีทั้งความอบอุ่น และความมั่นคงและปกป้องคุณ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะมีจิตใจเข้มแข็งฝ่าฟัน หรือว่าป้องกันคุณไม่ให้ได้รับอันตรายเป็นความรักที่มั่นคงมอบให้คุณ และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ และให้คุณอยู่กับเขาอย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเดินทางเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้เจอเขาในทางสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเคยคุ้นเคยมาก่อนก็ได้ แต่จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะจับมือคุณ ดูแลคุณ ปกป้องคุณ มอบรักที่มั่นคง มอบรักที่มีความปลอดภัยให้กับคุณ ด้วยจิตใจของเขาที่มุ่งมั่นกล้าหาญและ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่จะฝ่าฟันความรักที่มั่นคง มอบให้กับคุณเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1อย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันค่ะ น้องชามขึ้นสัญลักษณ์ รูปดวงดาว รูปลูกโลกสวยงาม ตัวอักษร Y ต้นปาล์ม และรูปไม้กางเขนนะคะคำแนะนำดีๆจากน้องชามบอกว่า Y เท่ากับ yes ใช่สิ ณ เวลานี้ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณ เขาพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ต้นปาล์มและไม้กางเขนเปรียบเสมือนอุปสรรค เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ความรักที่มั่นคงกับคุณ มอบความรักที่มีความปลอดภัยและปกป้องคุณ เหมือนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ความรักรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าคุณไม่เคยได้รับมาก่อนนะคะ เขาพร้อมเต็มที่ที่จะปกป้องคุณ และมอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกัน หรือว่าราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร I E J O I R N S K B O และก็ A ค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะสื่อสารต่อกันนะคะ มารับชมรับฟังกันเลยนะคะว่ามีข้อความอะไรบ้าง รักต่างวัย คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ น่ารัก เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเห็นว่าเป็นคนที่น่ารัก ดังนั้นจึงจะมามอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณ รักคุณคนเดียว ซื่อสัตย์ เขาหรือเธอคนนั้นรักคุณคนเดียวและซื่อสัตย์กับคุณค่ะ คิดถึงนะ แต่ไปหาไม่ได้ มีความคิดถึงคุณ แต่ตอนนี้อาจติดด้วยที่ว่าความห่างไกลกัน หรือว่าระยะทางทำให้ยังมาหาไม่ได้ คุณคือคนที่ใช่ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา ส่องดูคุณทุกช่องทางเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ Follow คุณดูคุณทุกช่องทางทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ และข้อความสุดท้าย อาจเป็นไปได้ที่ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นรักแรกพบ หรือว่ารักที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน รักที่คุณไม่เคยคาดหวังมาก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้คุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร Nine of Cups 2ถ้วยและ3เหรียญนะคะ คนที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ จะเป็นรักที่ต้องเดินทางมานะคะ อาจเป็นรักทางไกล รักต่างจังหวัด รักต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเดินทางมาด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ มอบความรักความสุขเต็มที่ที่พร้อมจะมอบให้คุณนะคะ เห็นไหมคะ ถือถ้วยมาแล้วกำลังขี่ม้าที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณค่ะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักที่มั่นคง มอบหัวใจที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะ King of Bottom 10 เหรียญและ ไพ่ รูปพระนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณค่อนข้างเยอะ หรือว่าเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ แต่เขามีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีคนที่ มีความมั่นคงทางฐานะการเงินและฐานะการงานนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี มีความอบอุ่น เต็มใจที่จะมอบความรัก เต็มใจที่จะมอบรักที่มั่นคง และพร้อมดูแลคุณด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ ราชินีถือเหรียญ10ถ้วย และ The Emperor นะคะ ในจิตใจของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเห็นไหมคะ มีไพ่10ถ้วย และพร้อมที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ มีความเชื่อมั่น มีความซื่อสัตย์ในตัวคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ เขาโฟกัสเรื่องการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบการสร้างคอมมิตเมนต์ให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาสามารถรับรู้ได้ว่าคุณมีทัศนคติในเรื่องของความรักที่สามารถจะปรับเปลี่ยนหรือว่าสามารถ สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกับเขาได้นะคะ ดังนั้นเขาหรือเธอคนนั้นจึงพร้อมที่จะเต็มใจมอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยรักที่มั่นคงที่จะมอบให้คุณนะคะ และเมื่อตัวคุณเองได้พบกับเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเดินทางเข้ามาเป็นคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ ทัศนคติเรื่องความรักของคุณนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เนื่องจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีความอ่อนโยน มีความสุภาพนุ่มนวลนะคะ การที่เราได้ใกล้ชิดกับคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลนะคะ จะทำให้เรามีการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองจากอดีตที่อาจจะเป็นคนที่มีมุมมองในเรื่องของความรักอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ณปัจจุบันเมื่อเขาหรือเธอคนนั้นได้เดินทางเข้ามาหาคุณ มอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณ และมีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความชัดเจนและความซื่อสัตย์ ทัศนคติเรื่องความรักของคุณ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทำให้คุณรู้สึกถึงว่ารักแท้รักที่มั่นคง ที่เขาจะมอบให้ จะทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื่นและมีความสุข และเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มนะคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ เมื่อคุณมีมุมมองในรูปแบบของความรักที่เปลี่ยนไป เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ก็พร้อมที่จะดูแลปกป้องคุณ หรือว่ามอบความรักที่เต็มเปี่ยมให้กับคุณ เหมือนที่คุณพร้อมที่จะมอบความรักที่เต็มเปี่ยมให้เขาหรือเธอคนนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ รูปผู้ชายคนนี้โอบกอดผู้หญิง มีความนุ่มนวล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้สึกสุขุม และโอบกอดคุณด้วยความรัก และภาพนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็โอบกอดตัวเอง แล้วก็เหม่อมองหรือว่าเฝ้ามองเขาด้วยความรักเช่นเดียวกัน ก็เปรียบเสมือนกับคุณที่หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก และเขาหรือเธอคนนั้นก็มอบพลังงานบวกๆ มอบพลังงานความรักที่มีความอบอุ่น ที่มีความมั่นคง ที่มีความอุ่นใจให้กับคุณตลอดเวลาค่ะเรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ที่จะเป็นบทสรุปให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มารับชมรับฟังกันค่ะน้องชามขึ้นสัญลักษณ์หอยสัง รูปช้าง ตัวอักษร B รูปพระอาทิตย์เดอะซันและรูปหงส์นะคะ ที่เป็นนกมีความสวยงามนะคะเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเป็นรักที่มั่นคงมามอบหัวใจรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นได้พบกับคุณแล้วนะคะ หรือว่าได้มีการศึกษาดูใจกันแล้วนะคะ จะมีความมั่นคง มีความอบอุ่นดูแลคุณเหมือนแสงแดดที่อบอุ่นคอยปกป้องคุณ ให้คุณมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความ สุขสว่างแสงสว่างสดใสนะคะและหอยสังก็เปรียบเสมือนว่าคุณจะมีโอกาสได้รดน้ำสังหรือมีโอกาสได้ร่วมพิธีมงคลสมรสหรือว่าแต่งงานกับเขาหรือเธอคนนั้นหรือเข้าสถานะเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่ สามีภรรยากันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ เขาหรือเธอหรือคุณอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีเมถุน หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร U L T N M G A P I T T E แล้วก็ K ค่ะเรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันว่ามีข้อความอะไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะคะ คิดถึงคุณมากเขาหรือเธอคนนั้นคิดถึงคุณมากค่ะ จับมือฉันไว้เขาอยากจะจับมือคุณไว้ตลอดเวลาโอบกอดคุณและ ไม่อยากให้คุณหลุดลอยออกไปจากมือของเขานะคะ คิดถึงฉันหรือผมเหมือนที่ผมคิดถึงหรือเปล่าเขาอยากจะถามคุณว่าคิดถึงเขาบ้างไหมเหมือนที่เขาคิดถึงตอนนี้ ยังคงต้องการมีคุณเขาต้องการมีคุณในชีวิตคู่หรือว่าต้องการที่แต่งงานกับคุณนะคะ อดทนหน่อยนะเขาบอกว่าให้อดทนหน่อยนะเขาจะเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ คิดถึงเมื่อไหร่จะได้เจอต่างคนก็ต่างคิดถึงกันเมื่อไหร่ที่จะได้เจอกันสักทีได้แต่รอเวลา เดินทางเข้ามาหากัน ห่วงใยไม่เคยห่าง เขามีความห่วงใยไม่เคยห่าง แม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ไกลจากคุณ และข้อความสุดท้ายนะคะ เรามาฟังข้อความสุดท้ายกันว่ามีข้อความอะไร จริงจัง จริงใจ เขาหรือเธอคนนั้นมีความจริงจัง มีความจริงใจ และมีรักที่มั่นคงจะมามอบให้กับคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร คนที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ Nine of Cups 1 ดาบ และ 3 ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีปมในอดีตเรื่องของความรักนะคะ ที่ผ่านมาความรักของเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะเป็นรักที่ไม่สมหวัง รักที่มีความเจ็บปวด หรือว่ารักที่เลิกรา หรือว่ารักที่มีแต่ความผิดหวังนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเดินทางเข้ามาหาคุณ หรือว่ามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณ มอบคอมมิตเมนต์ให้กับคุณนะคะ The Empress 3 ดาบ King of Cups นะคะ อาจเป็นด้วยที่ว่าเขามีประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาที่ค่อนข้างเจ็บปวด ดังนั้นการที่เขาจะมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาก็ต้องมอบความรักที่มั่นคง ความรักที่สามารถจับต้องได้และเป็นความรักที่ชัดเจนนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีความรักที่ค่อนข้างเจ็บปวด หรือว่าความรักที่ไม่สมหวังเช่นเดียวกับเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้นะคะทำให้ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่จูนเข้าหากันได้ มีความรู้สึกที่ว่ามีประสบการณ์เรื่องของความรักที่มีความเจ็บปวด และมีความไม่สมหวังเช่นเดียวกันนะคะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นความรักที่สามารถปรับเข้าหากันได้ มีความชื่นชม มีความหลงใหลซึ่งกันและกัน และมีความพร้อมที่จะพัฒนาความรักให้มันมีความชัดเจน ให้มีความมั่นคง และต่างเปิดหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ มีความ รู้สึกเสน่หาซึ่งกันและกันนะคะ มีไพ่ The Devil Nine of Swords นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าที่เขายังมีความรุ่มหลง มีความตัดคุณไม่ขาดนะคะ เดินทางเข้ามาหาคุณ หรือว่าติดต่อคุณกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ เป็นคนรักใหม่ที่เป็นรักที่มีปม หรือว่าเป็นคนรักเก่าที่คุณตัดขาด หรือว่าเลิกรากันไปแล้วนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเข้ามาสร้างคอมมิตเมนต์สร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะ หลังจากที่ศึกษา ประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าเรียบเรียงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาแล้ว มีการปรับปรุง มีการแก้ไข มีการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเรียนรู้รับสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือกรณีคนที่มีปมหรือว่าคนที่มีความรักอันเจ็บปวด เขาก็มีประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และตัวคุณเองก็เรียนรู้เรื่องความรักที่ผ่านมาเช่นเดียวกันทำให้มีการเข้าใจซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันทำให้ความรักที่เคยผิดหวังหรือว่าเคยล้มเหลวมาก่อนกลายเป็นรักที่มั่นคง กลายเป็นรักที่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน รักที่เต็มไปด้วยหัวใจที่มั่นคง เขาหรือคนนั้นพร้อมที่จะมามอบหัวใจรักที่มั่นคงให้กับคุณค่ะ ได้ไพ่รูปผู้ชายกำลังเจ็บปวด และรูปคนกำลังเดินทางนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้าเป็นรักครั้งใหม่นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน แต่เป็นคนมีอดีตความรักที่ไม่สมหวังนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่มีความเจ็บปวด หรือว่ามีความรู้สึกสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ เดินทางกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง แต่การเดินทางกลับเข้ามาทั้งสองคนนะคะ จะเป็นการมอบรักที่มั่นคง มอบหัวใจรักที่ผ่านประสบการณ์อันล้มเหลวมา มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เป็นรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ มาพร้อมที่จะแต่งงานหรือว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร อาจจะเป็นไปได้ในอดีตที่ผ่านมา คุณก็ค่อนข้างเข็ดกับเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะยังรอให้เขาคนนั้น หรือเธอคนนั้นเคลียร์ตัวเองจบปัญหาตัวเองให้เรียบร้อยก่อน คุณถึงจะเปิดใจยอมรับเขาหรือเธอคนนั้นได้อย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองคนที่จะเข้ามาหรือว่าทั้งสองรูปแบบที่จะเข้ามาเป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจพร้อมที่จะสร้างคอมมิตเมนต์คุณพร้อมที่จะให้คุณมีความเชื่อมั่น มีแต่ความมั่นใจให้กับคุณ ความเชื่อใจให้กับคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กล่องที่ 3 มารับชมรับฟังกันค่ะ น้องชามขึ้นสัญลักษณ์รูปอมยิ้มอันหอมหวาน รูปแตร รูปหมูพร้อมรูปหัวใจและรูปปลาวาฬนะคะคำแนะนำดีๆจากน้องชามบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีความรักที่เหมือนปลาวาฬเกยตื้น มันยากลำบาก หรือว่ามันค่อนข้างไม่มีความสุข หรือว่ามันไม่ขยับเขยื้อนมันไม่สามารถ จะสร้างสถานะที่ชัดเจน หรือว่าสร้างคอมมิตเมนต์หรือว่ามีความสุขให้กับคุณได้นะคะปลาวาฬเกยตื้น แต่ณปัจจุบันนี้เขาหรือเธอคนนั้นจะมามอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณ ความรักที่มีความหอมหวาน ความรักที่เต็มไปด้วยหัวใจนะคะ และความรักที่สามารถจับต้องได้ สามารถแสดงออกสื่อทางโซเชียลต่างๆได้ สามารถแสดงสถานะที่ชัดเจนได้ และเขาหรือเธอคนนั้นมีความรักที่มั่นคง หัวใจที่มั่นคง จะมามอบให้กับคุณเร็วๆนี้ค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีกุม ราศีพิจิก หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร M D Y A E V E K O R K S I C และก็ L ค่ะ เรามาฟังข้อความในใจ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันนะคะ มีข้อความอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันค่ะ ทำดีที่สุดแล้ว คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เมื่อได้คบกัน เมื่อได้ศึกษาดูใจกันแล้วนะคะ ต่างก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วซึ่งกันและกัน ทำให้ความรักนั้นมีความมั่นคง มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ Move on ในอดีตที่ผ่านมาเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะโดน move on หรือว่าคุณเองอาจจะ move on จากใครบางคน หรือใครบางคน move on จากคุณไปก็ได้ ทำให้ มีการเรียนรู้ถึงประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวดที่ผ่านมา ทำให้มีความเข้าใจ ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ รักคุณมาก เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามามอบรักที่มั่นคงให้กับคุณ อยากบอกคุณว่ารักคุณมาก มีฝันที่สร้างอนาคตร่วมกับคุณ เขามีสิ่งที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณ และมีฝันที่จะสร้างร่วมกับคุณค่ะ คุณคือ twin flame เขาคิดว่าคุณคือ twin flame ของเขานะคะ และข้อความสุดท้ายเรามาดูกันนะว่ามีข้อความอะไรค่ะ ส่องคุณดูทางโซเชียลเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ส่องดูคุณทางโซเชียลเพื่อที่จะติดต่อเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ เฝ้าดูคุณทุกช่องทาง ส่องดูคุณทุกช่องทางทางโซเชียลเพื่อที่จะเข้ามาบอกรักกับคุณหรือว่าติดต่อกับคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ